คนรวยจะกินอะไรที่แปลกๆเสมอ และเชฟสุดหรูคนนี้เขาก็กำลังสร้างสรรค์เมนูใหม่อยู่ โอ้มูเนซิโม และนี่คือเชฟสุดจนของเรา rainbow พาสต้าแบบนี้ได้ชัวร์ คนวิจารณ์อาหารจากมิชลินสตาร์มาให้คะแนนด้วยเหรอเนี่ย ใช่ และฉันก็ให้คะแนนทุกอย่างด้วยนะ งั้นมาเริ่มกันเลย คุณคะ ฉันขอออเดอร์หน่อยค่ะ ได้ครับ จัดไป แล้ววันนี้เชฟสุดพิเศษอย่างผมจะขอเสนอเดี๋ยวลืมบอกนะครับอ๋อเสร็จเรียบร้อย เดี๋ยวผมจะทำแซนด์วิชให้นะครับ โอ้โห นี่มืออาชีพสุดๆไปเลย ใช่แล้วครับ และที่ขาดไม่ได้ก็คือซอสเซจแท่งยาวนั่นเอง <laughs> และเราจะหั่นแบบนี้ว้าเอ๊ะมือจะขัดอะไรอะ โรยเกลือแห่งความรักซะหน่อย มาเสิร์ฟแล้วครับ นี่แหละฮะแซนด์วิช โอ้ดีจังเลยค่ะ นี่สั่งไม่กี่วินาที อาหารก็มาเสิร์ฟแล้วเหรอคะเนี่ย รวมทิปไปแล้ว30 บาทนะคะ คุณคะ ฉันขอออเดอร์หน่อยค่ะ จัดไป แล้ววันนี้เชฟสุดพิเศษอย่างผมจะขอเสนอเดี๋ยวลืมบอกนะครับอ๋อ เสร็จเรียบร้อย โอ้โห ขนาดเผาเงินทิ้งเลยเหรอคะเนี่ย เฮ้ย ใครจะมากินเงินกันละแบบเนี้ย ขนาดโถน้ำตาลก็ยังไม่ทองเลย เฮ้ย ทำยังไงดีนะ เฮ้ย คิดสิคิด อ๋อฉันรู้แล้ว แบบนี้ต้องขโมยของซะหน่อย เอ๊ะอ๋อ อีกนิดเดียวอ๋อฮะขอยืมหน่อยนะแก แอปเปิลแล้วก็ถั่ว baked bean เหรอ โอ้โห นี่เป็นการช้อปปิ้งที่รวดเร็วมากค่ะ เราจะมาปรุงอาหารเลิศรสของเรากันเลย ใส่เกลือพริกไทย แล้วก็ของต่างๆลงไป ที่ขาดไม่ได้ใบกะเพรานั่นเอง คนกินก็ฟันหักกันพอดีนะเซ่ สวัสดีค่ะ คือช่วงนี้ใกล้สิ้นเดือนแล้ว ยังไงช่วยเอาชีสหมดอายุเนี่ยทำอาหารให้ดีนะคะ เดี๋ยวได้หนูเดี๋ยวไปนั่งเลย เดี๋ยวเฮียจัดให้ เชฟมืออาชีพอย่างเฮียเนี่ยไม่พลาดแน่นอน แค่ใส่เกลือเล็กน้อย แล้วก็หั่นชีสเลย ฮะนี่คนวิจารณ์อาหารปลอมตัวไม่ได้นะ โอ้โอ้โอ้อย่าตัดสินผมนะครับ เพราะว่าชีสเนี่ยเป็นชีสที่ดีต่างหาก ดูสิครับ เฮ้ยฉันต้องหาแรงบันดาลใจซะแล้วสิ โอ้ขอบใจนะขอบใจ เจอนี่คุณตำรวจมาจับผมทำไมเนี่ย นี่นายรู้ไหมฐานฉ้อโกงชาวบ้านนี่ติดคุกเกเปนะฮะ เอาล่ะ ฉันจะปิดร้านอาหารของนาย งั้นผมขอจ่ายของที่อยู่ใต้โต๊ะได้ไหมครับ What? ดีขอบใจนะ อร่อยนะเนี่ย เชฟ ขออะไรก็ได้ถูกๆ ได้เลยจะจัดให้ ทำอะไรได้เนี่ย อ๋อ ฉันรู้แล้ว แยมของคุณย่านั่นเองอะ แล้วก็ใส่ผักเพิ่มวิตามินลงไปเลย แบบนี้ร่างกายแข็งแรง หยอดแยมของคุณย่าลงไป ปั่นนิดนึงค็อกเทลเสร็จแล้ว นี่ครับเครื่องดื่มได้แล้ว อร่อยมากค่ะ ลุงคะพวกเราไม่ค่อยมีเงิน ช่วยทำอะไรก็ได้ที่มันถูกๆหน่อยได้ไหมคะ นี่กินมาเสร็จขนมอ่ะ อ๋อฉันรู้แล้ว โห เยอะขนาดนี้เลยเหรอ อร่อยชะมัดเลยอะ และแก้วทั้งหมดเนี่ย1,200ถือว่าทำบุญก็แล้วกันนะ อร่อยลืมโลกเลย เวลากินอาหารก็ต้องดูดีๆ เดี๋ยวติดคอแบบนี้ โอ้อะไรครับ <laughs> ใช่แล้วทานได้อร่อยนะครับ อะไรอีกอ่ะโอ้อยากเล่นเกมเหรอครับได้ นี่ตัวอะไรเอ่ยยีราฟหรือเปล่า โอ้นกกระจอกเทศเหรอครับ ขยับหัวแบบนี้นกพิราบหรือเปล่า ไม่ใช่ฉันติดคอ โอ้แบบนี้นี่เองเป็นยีราฟเหรอครับเนี่ย เอ้ยใครกันเนี่ย แต่งตัวแปลกชะมัดเลยสวัสดี สวัสดีครับ ได้เดี๋ยวผมต้มพาสต้าให้นะ เอาละไปต้มกันดีกว่าเจ้ยเต่ามาเสียอะไรตอนนี้ปะเนี่ย แบบนี้จะทำยังไงเนี่ย เราจะมาแคนเซิลลูกค้าก็ไม่ได้นะเซ แต่ว่าเราต้องทำอะไรที่มันโอ้รู้แล้วโอ้โหแบบเนี้ยช่วยๆเลยนะ เอาละได้ที่แล้ว ฮะจ้า นักวิจารณ์อาหารจะไม่เฉลยด้วยนะ เฮ้ยแบบเนี้ยสวยแง่ นายก็จะเชมหน่อยเซ กรอบกรอบจริงๆ อันนี้ผมขอเชิญคุณเข้าไปร่วมประกวดงานมิชลินสตาร์ก็แล้วกันโอ้โหจริงเหรอครับ เมนูกับตังในกระเป๋าไม่สอดคล้องกันเลย เชฟคะ อ๋อสวัสดีครับ ขอบคุณครับ คือมีตังค์แค่100 เดียวกินอะไรที่นี่ได้บ้างคะ โอ้เชฟจัดให้ โอ้แม่เจ้าช่วย นี่100 เดียวเหรอคะเนี่ย ใช่ครับ ล้างจานก็ต้องทำให้มันสนุกหน่อยว้าว โอ้โหนี่นายจะเปิดคอนเสิร์ตเรื่องไงกันเนี่ย นี่เฮียอยากจะกินอันเนี้ยเฮีย โอ้โหเฮียร้องเพลงสนุกจังเลยอะ โอ้โหเงินเยอะจังเลย ได้เดี๋ยวผมจัดให้นะเอาละเราจะต้องเตรียมของแล้วก็อย่าลืมอะไรสักอย่าง เอาอันนี้ไปด้วยแม่ลูกค้าคนนี้ใจดีจังเลยอ่ะเอาละคือของไม่พองั้นใส่ตัวเองเข้าไปเลยก็แล้วกันเนอะ อ้าวแล้วคนขายไปไหนเนี่ยเอ้ยงั้นไปดีกว่าเดี๋ยวเมียด่า โอ้ยทำไมมันหนักแบบนี้เนี่ย อ๋อขอบใจ ชื่นใจ มือใครอะ สวัสดีค่ะวันนี้หิวจังเลยขอสั่งอะไรหน่อย ลอลลี่ป๊อปมีขนเหรอคะเฮ้ยไม่น่ากินซะเลยอะไม่เอาละ อะไรกันนี่มันก็แค่สายไหมเองนะ โอ้โอ้โอ้ไม่ต้องร้องนะจ๊ะเดี๋ยวเชฟรวยอย่างผมเนี่ยจะช่วยคุณเองนะครับไม่ต้องห่วงเลย คุณเชฟช่วยด้วยนะคะ อันนี้จ้ะลอลลี่ป๊อปใหญ่ๆสำหรับคนสวยๆอย่างเธอยังไงก็อย่าลืมโหวตให้ร้านเราด้วยนะ นี่คุณคะอาหารได้ยังได้แล้วครับเชิญเลยฮะ โอ้ยนี่คุณเอามาม่าเด็บมาเสิร์ฟฉันทำไมเนี่ย โอ้ ฟันไม่ดีก็ไม่บอกงั้นเดี๋ยวผมจะช่วยทำให้มันกินง่ายขึ้นนะครับโอ้ย แบบเนี้ยแล้วเราก็จะโรยเกลือ แหมน่ารักจังเลยอะ นี่คุณฉันหิวแล้วเสิร์ฟอะไรหน่อย เดี๋ยวฉันจัดให้ โอ้โหเป็นมาม่าที่แพงแพง นายให้คนรวยชิมสิ กินแล้วฟันก็เป็นทองเลย <laughs> อ้าวสวัสดีจ้ะคนสวยวันนี้อยากจะกินอะไรนะกินสตรอเบอรี่มา <laughs> หยิบผิดนะจ๊ะ อันนี้ไม่ใช่อันนี้จะสตรอเบอรี่ อร่อยจังเลยค่ะแล้วฉันก็แถมเพชรไปให้เธอด้วยเนอะ กินให้อร่อยนะจ๊ะ จ้า ฉันโดนอะไรอีกฟะเนี่ยมาขอชิมหน่อยนะพาสต้านายเป็นไงบ้าง อร่อยนิ่มกรุบกรอบดีมาแบบเนี้ยมิชลินสตาร์ต้องขอมอบรางวัลให้นายเลยก็แล้วกันนะ ได้แล้ว ขอบคุณนะครับขอบคุณ yes โอ้ชนะ อ้าวแล้วของผมล่ะ แพ้ได้ไงเนี่ย เฮ้ยต้องไปต่อที่ร้านไหนกันเนี่ย